กลับมา
มึงเห็น
ตกมา
กูบอกของหญิงแล้วหญิงไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
กูบอกแล้วตกมาเนี่ย
มันแรง
เฮ้ยเห็นแล้วเว้ย
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าพี่ค่ะ ทิพย์เป็นไงบ้าง เจ็บมากหรือเปล่าพี่ค่ะ
แกแกล้งฉันใช่ไหม
แล้ว
ทำให้รุ่งทิพย์โกรธใช้แส้ตี
ขอเดชะกระหม่อมฉันขอตามไปดูน้องก่อนพระเจ้าค่ะ รุ่งทิพย์
ข้าหลวง
ดูแลน้อง รุ่งทิพย์
ด้วยความลืมตัวและอับอาย
ไม่ต้องห่วง ไปพักผ่อนก่อนก็ได้นะ
เหตุการณ์ไม่สู้ดีนะรีบกลับก่อนเถอะ
เชิญเชิญ อัศวินนา เราขอโทษแทนน้องเราด้วย บาดแผลที่เกิดขึ้น เจ้าคงเจ็บไม่ใช่น้อย เดี๋ยวเราจะให้เสนารักษ์ ดูแลและรักษาเจ้าเป็นพิเศษ แต่เราก็อยากจะเตือนเจ้าไว้อย่าง เรารู้ว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ และน้องสาวเราก็รู้ว่าเจ้าคิดอะไร อย่าใฝ่สูงจนเกินศักดิ์ อย่าใฝ่รักจนเกินตัว เพราะยังไงเจ้า ก็เป็นแค่ทหารเลี้ยงม้าอัศวินนา
ไปเถอะ ไอ้หนู
พ่อ
ว่าไงลูก
มานี่หน่อยสิมานี่หน่อยสิ มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย เห็นไหมเนี่ยใครนะพ่อ
ใครแล้วพ่อยังไม่เห็นเลยเนาะ
คนอวดดียังไงล่ะพ่อ
ไหนแล้วลูก
เนี่ย ฮะเนี่ยคนอวดดี
หน้าแตกมันแย่เลย
เจ็บไหมลูก ไม่เป็นไร แผลแค่นี้ ลูกของพ่อเก่งอยู่แล้ว ไม่เป็นไรลูก อย่างที่พระองค์พูดนะถูกต้องนะลูกนะ ถึงแม้เขาจะไม่รักเรา แต่ยังมีพ่อ ยังมีแม่อยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะไปรอเจ้าที่บ้าน วันนี้พ่อจะทำกับข้าวอร่อยๆให้ลูกกินเองเลย หยุดร้องไห้ แล้วก็อย่าให้แม่เจ้าเห็น
ครับพ่อ
เขาจะคิดมากเข้าใจไหม จำไว้นะลูก พ่อรักเจ้า แม่รักเจ้า กลับบ้านกับพ่อ อัศวินนา ไปลูก
ครับพ่อ
ผมมองลูกชาย อัศวินนา ลูกเจอ ปัญหา แน่ๆเพราะวาสนา ของเรามันแย่ เขาเลยไม่แลไม่เห็น แต่ที่แน่ๆพ่อแม่จะเฝ้า เลี้ยงลูกให้เจ้า ลมเย็น พ่อไปรอที่บ้านกลับไปหาพ่อลูก
ลูกจะจำใส่จิต ลูกจะคิด ไว้ในใจ รู้ว่า เจ้าหญิง เป็นไฟ ลูกตั้งใจ จะเว้น คงมองเห็นแต่ทางตัน เมื่อสวรรค์ ปิดตาย เราต่ำแต่แค่กระต่าย ไม่ควรจะไป ตื่นเต้น เมื่อทางตัน สวรรค์ ไม่เปิด ใบหน้า จึงเกิด แผลเป็น